กินเลย กินเลย ลิ้นดำแย่งเอา วิ่งตามเข้ามาก็แกะไม่เป็น ใครเอาเรือมาล่องน้ำ นั่งลงเลยลิ้นดำนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง อ้าว เสาไฟมาตั้งไม่เกลื่อนเลยนี่ ดีจังเลย เลือกตั้งก็ดีไปอย่าง ตั้งเสาไฟไม่เกลื่อนเลย <coughs> ถ้าไม่มีเลือกตั้งก็ไม่มีเสาไฟ นอนลิ้นดำเนาะ ตั้งเสาไฟไว้ให้ลิ้นดำนอน